สวัสดีครับ ผมนัทจาก Channel ในกันพา วันนี้เราจะมารีวิวกันพลาตัวหนึ่งที่ทาง bandai ไม่ผลิต แต่จะมีโมจีนค่ายหนึ่งหยิบเอามาผลิตให้เราได้สะสมกัน ซึ่งก็คือกันพลาตัวนี้เลย เห็นหน้ากล่องไหมเอ่ย ก็จะเป็น Gundam Astray Red Frame Mars Jacket จากค่าย Daban Model สังเกตได้จากโลโก้ตรงด้านมุมซ้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เขาเขียนว่า Daban Model ไว้สำหรับ Astray Red Frame Mars Jacket เป็นหุ่นที่ปรากฏตัวออกมาอยู่ในภาคของ Gundam Seed Destiny Astray ไม่มีให้เห็นอยู่ในแอนิเมชันแต่อย่างใดสำหรับนักบินคนขับก็คือชื่อว่า Lowe Guele ถ้าผมพูดชื่อไม่ถูกเพื่อนๆคนไหนทราบชื่อแน่ชัดชัดเจนก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยก็ได้นะครับสำหรับเจ้า Astray Red Frame Mars Jacket เนี่ยจริงๆแล้ว base มันก็คือ Gundam Astray Red Frame ปกติแหละ ซึ่งจะมีอยู่หลายร่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Astray Red Frame Red Dragon หรือว่าเป็น Astray Red Frame ปกติ หรือรวมไปถึง Astray Red Frame ที่บวกเข้ากับ part เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง Flight Unit หรือตัว Astray ที่เป็น Power Red เองที่เป็นดาบยักษ์ๆแบบนั้น เพราะนั้นเจ้า Astray Red Frame Mars Jacket ตัวนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดเป็นยังไง เป็นโมจีนที่น่าสะสมไหม เดี๋ยวเราลองไปติดตามดูได้กันในคลิปนี้นะครับ ไปดูกัน ทีนี้ก็มาดูจุดขยับ part อาวุธส่วนประกอบต่างๆของเจ้า Gundam Astray Red Frame Mars Jacket ตัวนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ว่าหน้าตากล่องเป็นยังไง คู่มือเขาบอกอะไรเราบ้าง และเขาให้อะไรเรามาบ้างในหนึ่งกล่อง สามารถไปดูได้ในคลิปเปิดกล่องที่ผมทำแยกไว้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะทีนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้า Astray Red Frame Mars Jacket ที่ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทำการต่อดิบตัดเส้นพ่นเคลียร์แบบด้าน แล้วก็ติด decal แล้วเรียบร้อยอ่ะหน้าตาส่วนที่เป็นด้านหน้าให้ดูใกล้ๆ ก็จะเป็นออกมาประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลัง อ่ะโอเค เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ด้านข้างสักนิดนึง ปึ๊บ ประมาณแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูกันที่จุดขยับอย่างแรกกันดีกว่า ส่วนหัว สิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือว่าส่วนหัวเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเขาที่ไม่สามารถที่จะยึดเกาะติดได้แน่นดีนะครับ เพราะนั้นผมลองขยับไปดูส่วนเขาปุ๊บ อ่ะ สังเกตไหมครับว่าเนี่ยเขามันพร้อมที่จะหลุดแบบนี้ ผมแค่ดึงปุ๊บออกมาก็หลุดเลย เพราะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ซีเรียสแนะนำว่าให้กาวส่วนเขาติดกับส่วนหัว ดีไซน์ของส่วนหัวของเจ้า Astray Red Frame Mars Jacket ตัวนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยคือเหมือนจะมีเขาตรงนี้งอกขึ้นมาเสียบปักอยู่ที่กลางหัวอ่ะอันนี้ความแตกต่างของเจ้า Astray Red Frame Mars Jacket เนาะแล้วก็ดูการหมุนของส่วนหัวเป็นยังไงกันบ้างอ่ะหมุนซ้าย หมุนขวา อ่ะสังเกตนะครับด้านหลังของส่วนหัวเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นท้ายทอยแบบเนี้ยไว้อยู่ ซึ่งตรงส่วนที่เป็นของช่วงต้นคอ มันจะมีเหมือนชิ้นส่วนตรงเนี้ยเป็นสีแบบเนี้ยสีดำๆเนี่ย ยื่นขึ้นมาข้างบน ซึ่งมันทำให้ตัว ตรงท้ายทอยตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะหมุนเพราะมันจะติดไอ้ตรงชิ้นส่วนตะกี้ที่ว่า เพราะนั้นมันก็ทำได้แค่หมุนซ้าย หมุนขวา ก้ม แล้วก็เงยแบบนี้ได้ อ่ะโอเค มาดูในช่วงของส่วนของหัวไหล่กันบ้าง หัวไหล่มีกิมมิคแบบไหน อ่ะไม่ได้มีอะไรมาก แค่สามารถที่จะยกขึ้นแบบนี้ ยกลงแบบนี้ได้แค่นั้น แล้วก็ช่วงของหัวไหล่สามารถที่จะหมุนได้รอบไหม อ่ะผมลองหมุนดู ปุ๊บ อ่ะค่อยๆหมุนนะครับ เวลาหมุนทีก็เสียวทีนึงนะครับ เวลาต่อโมจีนเนี่ย เพราะกลัวมันก็จะหักอยู่ อ่ะโอเค เพราะนั้นหัวไหล่ช่วงแขนเนี่ยหมุนได้รอบอยู่ แล้วก็มาดูตรงส่วนที่เป็นท่อนแขนกันบ้าง ท่อนแขนเนี่ยสามารถที่จะยกขึ้นมาแบบนี้ได้ เกือบจะขนานกัน ตามแนวราบแบบนี้ได้เลย โอเค แล้วก็ ช่วงของต้นแขนสามารถที่จะหมุนได้รอบไหม อ่ะ ผมลองหมุนช่วงต้นแขนดู ปุ๊บ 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 อ่ะ เห็นไหมครับ ก็หมุนได้รอบอยู่ แต่ตอนหมุนก็ระวังระวังกันนิดนึงนะครับ ช่วงของการพับงอช่วงข้อศอกเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ ลองงอกันดู ปุ๊บ อ่ะ โอเค นะครับ ก็สามารถงอได้ประมาณแบบนี้ มันจะไม่เหมือนกับกันพลาบางตัวที่แบบพับได้เยอะกว่านี้อีก แต่ว่าตัวนี้มันงอได้แค่นี้ อ่ะ ผมจับยืดก่อน โอเค จุดถัดมาคือส่วนของมือและข้อมือ ข้อมือสามารถที่จะหมุนได้รอบไหม อ่ะ ลองหมุนดู ปุ๊บ อ่ะ นิ้วหลุดซะแล้ว อ่ะ ก็ข้อมือก็สามารถที่จะหมุนได้รอบอยู่นะครับ มาดูในส่วนมือกันบ้าง มือเนี่ยเขาให้มาแค่หนึ่งคู่เท่านั้น ซึ่งตัวมือเองก็สามารถที่จะขยับได้เป็นสามส่วน มียังไงกันบ้าง ก็คือส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นของนิ้วโป้ง อันนี้นิ้วโป้ง แล้วก็ส่วนที่เป็นของนิ้วชี้ ส่วนนี้ แล้วก็สามนิ้วที่เหลือคือนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย อ่ะ ขยับได้เป็นสามส่วนแบบนี้เท่านั้น ไม่ได้สามารถที่จะขยับได้ทุกนิ้ว อ่ะ ในส่วนของช่วงลำตัวเป็นยังไงบ้าง ลำตัวสามารถที่จะ ก้มได้ไหม อ่ะ ก้มไม่ได้ ถอยหลังเงยได้ไหม อ่ะ ได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงของการงุ้มงอของช่วง แขนแล้วก็หัวไหล่เนี่ย สามารถที่จะงุ้มเข้ามาข้างหน้าแบบนี้ได้ แล้วก็ให้ดูนะครับ งุ้มเข้ามาแบบนี้ แล้วก็บิดกลับเข้าไปด้านหลัง อ่ะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้ อ่ะ ซึ่งมันทำให้ในแง่ของตัวการจัดท่าสามารถทำได้เยอะนะครับ การหมุนของช่วงลำตัวเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ลองหมุนดู ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ หมุนได้ไหม อ่ะ มีชิ้นส่วนหลุดอีกแล้วอ่ะมันก็จะค่อยๆหลุดมาทีละชิ้นสองชิ้นเนาะอ่ะให้ดูตามความเป็นจริงเลยอ่ะ โอเคทีนี้ส่วนของช่วงลำตัวเนี่ยก็สามารถที่จะหมุนได้รอบอยู่ อันถัดมาส่วนที่เป็นของช่วงฝากระโปรงช่วงเอวนะครับ ด้านหน้าสามารถที่จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้ อ่ะ แล้วก็ปิดก่อนเดี๋ยวโป๊นะครับ แล้วก็ส่วนของด้านหลังเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับได้เยอะแบบเปิดมาได้เหมือนด้านหน้า แต่ว่ามันสามารถยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้นะครับ ส่วน ฝากระโปรงด้านข้างอ่ะไม่สามารถที่จะยกได้ แต่ว่ามันสามารถที่จะหมุนซ้าย หมุนขวาประมาณแบบนี้ได้แค่นั้นเลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นส่วนของช่วงเอวเนาะอ่ะตะกี้ชิ้นส่วนที่หลุดไปก็คือส่วนของฝาปิดอ่ะ ส่วนเอวตรงจุดนี้ที่กระเด็นออกไปอ่ะมาดูส่วนที่เป็นของขากันบ้างว่าจุดขยับเป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มอย่างแรกเลย ลองเตะขากันพาขึ้นมาปุ๊บอ่ะก็ได้ประมาณแบบนี้ คือเตะขึ้นมายกสูงแบบนี้ได้ แล้วก็ ลองเตะเข้าไปที่ด้านหลังอ่ะก็เตะมาได้ประมาณแบบนี้ ไม่ได้ยกสูงเท่ากับเหมือนด้านหน้าอ่ะ เอากลับมา ทีนี้มาดูการงอของช่วงหัวเข่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะผมลองจับงอดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะงอ ก็สามารถงอได้ประมาณแบบนี้ อ่ะเอากลับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บกันก่อนอ่ะ สังเกตนะครับเนี่ยขามันหลุดออกมา อ่ะมันเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดือยตรงเนี้ยนะครับเดือยที่เพื่อนๆเห็นตรงเนี้ย ที่เสียบเข้ากับช่วงเอวเนี่ยมันค่อนข้างสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ซีเรียสผมแนะนำว่าอาจจะหากาวยูฮูทาบางๆรอบๆทำให้มันหนาขึ้นก็ได้ หรือจะหาวัสดุอะไรก็ได้ที่ทำให้ ส่วนข้อต่อตรงนี้มันดูหนาขึ้น มาทำให้ลดอาการหลุด แบบนี้ได้นะครับอ่ะส่วนที่เป็นของต้นขามันสามารถที่จะหมุนได้ไหมอ่ะผมลองหมุนให้ดู ก็สามารถหมุนได้ประมาณแบบนี้ มาดูกันที่ส่วนเท้ากันบ้าง ส่วนเท้าสามารถที่จะหมุนซ้าย หมุนขวาแบบนี้ได้ แล้วก็หมุนนะครับอ่ะหมุนก็ได้ประมาณแบบนี้เนาะ ก็ส่วนที่เป็นของปลายเท้า ปลายเท้าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะงุ้มงอมาได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นข้อเท้าตรงเนี้ย สามารถที่จะ บิดได้ แบบบิดซ้ายบิดขวาแบบนี้ได้แค่นี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดขยับทั้งหมดแล้วอ่ะซึ่งอันเนี้ยขาหลุดอีกแล้ว ถือว่าเป็นข้อเสียของตัว Astray Red Frame Mars Jacket ตัวนี้ไป โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นจุดขยับทั้งหมดของเจ้า Astray Red Frame Mars Jacket ตัวนี้กันแล้วอ่ะมาดูกันที่ part อาวุธกันบ้างดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็น Beam Rifle หนึ่ง กระบอกถ้วนแบบนี้ อันถัดมาเลยก็จะเป็นตัวดาบคาตานะ อ่ะนะครับ อันนี้หน้าตาของดาบคาตานะ ซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Astray Red Frame ปกติอยู่แล้ว ซึ่งจะให้มา สอง เล่มแบบนี้ หนึ่ง คู่ อันถัดมาก็จะเป็นตัว Beam Cannon ซึ่ง Beam Cannon เนี่ยให้มา สอง กระบอกอ่ะซึ่งกิมมิคของเจ้า Beam Cannon ตัวนี้มีอะไรกันบ้างอ่ะอย่างแรกเลยมันสามารถที่จะชักเข้าชักออกตรงบริเวณส่วนนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะเปิดในส่วนนี้ออกมาประมาณแบบนี้ได้ อ่ะโอเค กิมมิคอันถัดมาก็จะเป็นตัวการที่เอาตัวดาบคาตานะเล่มนี้เสียบเข้าไปที่ตัวกระบอกตัว Beam Cannon ตัวนี้เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยอ่ะอันนี้ผมลองเสียบเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่เวลาตอนเสียบระวังกันดีๆเพราะว่าตัว ดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบาง เพราะนั้นเสียบลงไปลึกๆมันอาจจะดึงไม่ขึ้นหรือว่าดึงลำบากมันอาจจะหักได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอาวุธทั้งหมดและของเจ้า Astray Red Frame Mars Jacket จริงๆ ถ้าผมไปอ่านในวิกิเนี่ยมันเหมือนอาวุธมันมีมากกว่านี้ แต่ว่าเอาที่เราเห็นได้ด้วยตาเนี่ยผมเห็นแค่เท่านี้เลยก็คืออย่างที่บอกไปว่ามี Beam Rifle มีดาบคาตานะ แล้วก็มี Beam Cannon แค่นี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เวลาที่เราจะประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกันเนี่ย ตัว Astray Red Frame Mars Jacket ที่เขาให้มา เขาจะมี backpack มาให้หน้าตาแบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาตัวสลักที่เป็นรูด้านหลังตรงนี้ เสียบเข้าไปที่ตัวด้านหลังของเจ้า Astray Red Frame Mars Jacket ที่เป็นเดือยหน้าตาแบบนี้ ทิ้งไว้ให้อยู่ เราก็แค่เสียบมันเข้าไปปุ๊บ อ่ะค่อยๆเสียบ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ ถ้าสังเกตเนี่ยตรง backpack ตรงด้านหลังเนี่ยมันจะมีรูซ้ายกับขวาทิ้งไว้ให้อยู่ ซึ่งตัว Beam Cannon เองนะครับ มันก็จะมีเดือยหน้าตาแบบนี้ไว้ให้ที่เป็นเหมือนเป็น ball joint ทิ้งไว้ให้อยู่ เราก็แค่เอาตัว อันเนี้ยนะครับ เสียบเข้าไป ปุ๊บตะกี้เราเสียบมันก็ดัง แบบเมื่อกี้อ่ะผมลองเสียบอีกข้างหนึ่งด้วยเหมือนกันอ่ะโอเค อันนี้ผมทำการติดตัว backpack เข้าเรียบร้อยแล้วอ่ะก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ติดเข้าไปสองข้าง ซึ่งเราก็สามารถที่จะจัดท่าจัดทาง แล้วก็อย่างที่ที่ผมบอกเราสามารถที่จะเอาดาบคาตานะเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตรงด้านหลังตรงนี้แบบนี้ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองไปจัดท่าจัดทางจัด Action Pose ของเจ้า Astray Red Frame Mars Jacket ตัวนี้กันดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง เท่ไม่เท่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สองทีนี้ก็มาให้คะแนนเจ้า Gundam Astray Red Frame Mars Jacket ตัวนี้กันดีกว่าว่าผมจะให้กี่คะแนนจาก ห้า คะแนนเต็มสำหรับคะแนนก็ขอให้มันไปเลยละกัน สาม คะแนนอ่ะมันดูจะเป็นคะแนนที่น้อยไปสักหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้ฟังก่อนที่ผมจะพูดถึงข้อเสียขอพูดข้อดีก่อนอ่ะข้อดีที่ผมมองเห็นเลยคือว่าแม้ว่ามันจะเป็นโมจีนแต่บอกได้เลยว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยถือว่าเป็นกันพลาที่มีรูปลักษณ์ที่สวยแล้วก็เท่อยู่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ดึงดูดการที่จะหากันพลาตัวนี้มาเก็บไว้สะสมนะครับในส่วนของราคาผมไม่ตีว่าเป็นข้อดีละกันเพราะว่ามันเป็นจุดแข็งของทางโมจีนอยู่แล้วอ่ะนี่คือข้อดีทั้งหมดที่ผมคิดว่าพอจะบอกได้มันมีแค่ข้อเดียวจริง ข้อเสียอ่ะอย่างแรกคืออะไรข้อเสียอย่างแรกคือมีชิ้นส่วนบางอย่างที่หลุดง่ายถึงหลุดง่ายมากหลุดง่ายมากอันแรกเลยก็คือว่าก็คือจะเป็นชิ้นส่วนของตัวเขาซึ่งสามารถที่จะหลุด พร้อมหลุดได้ตลอดเวลาถ้าเราสะกิดปุ๊บก็หลุดได้เลยซึ่งก็จะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยกาวในส่วนนี้ติดไว้เลยเพราะว่าเราคงไม่ได้ขยับกันอยู่แล้ว อันถัดมาเลยก็คือว่าชิ้นส่วนส่วนที่สองที่หลุดได้ก็คือว่าชิ้นส่วนที่เป็นข้อต่อของช่วงต้นขากับช่วงเอวด้วยความที่ว่าเดือยมันสั้นเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราหมุนไปหมุนมาปุ๊บเดือยมันก็จะคลายออกวิธีการแก้ปัญหาเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะหาทิชชู่ก็ได้หรือโบกกาวให้มันดูหนาขึ้นแล้วก็ยัดมันเข้าไปมันก็จะเพิ่มความแน่นลดการหลุดง่ายได้อ่ะโอเคข้อเสียอย่างที่สองเลยก็คือว่าด้วยความที่ว่า backpack ที่มันให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักและความแข็งแรงในส่วนของช่วงเอวเนี่ยก็ไม่ได้สามารถที่จะรับน้ำหนัก backpack ได้ขนาดนั้นเพราะนั้นมันจะไม่สามารถที่จะ เป็นกันพลาที่ยืนได้ได้ด้วยตัวเองหรือถ้ายืนเนี่ยคุณก็ต้อง balance ระหว่างน้ำหนักที่จะเอนไปข้างหน้ากับส่วนที่เป็น backpack ที่อยู่ในด้านหลัง ก็ต้องพยายาม balance ให้ดีหรือว่าจะเลือกใช้เป็นตัว Action Base เสียบติดกันแบบนี้ก็ได้หรืออีกวิธีการหนึ่งเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะยัดทิชชู่สอดไว้ข้างใต้ตัว ball joint ที่เป็นตัวแกนกลางระหว่างยึดระหว่างช่วงลำตัวกับช่วงเอวไว้ ได้ด้วยนะครับอ่านี่คือวิธีการแก้ปัญหาอย่างที่สามเลยก็คือว่าโครงในบางส่วนมีความแน่นและต่อยากก็คือส่วนที่เป็นช่วงของ โครงในช่วงแขนและโครงในช่วงขา ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเหลาเพื่อให้ชิ้นส่วนสามารถที่จะสอดเข้าและก็แนบชิดได้ตามปกติอ่ะโอเค นี่คือข้อเสียทั้งหมดละกัน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียส เพราะว่ากันพลาเราก็อยากให้สามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับอ่ะอันนี้คือข้อเสียทั้งหมด มาพูดถึงสนนราคากันบ้าง สนนราคากันพลาตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นโมจีน เพราะราคาที่ผมลองเช็คดูอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กว่าบาท ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท เพราะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะหากันพลาตัวนี้มาสะสม ลองสอบถามร้านขายกันพลาหรือว่าลองเช็คในเพจหรือกลุ่มของการขายกันพลาต่างๆดูก็ได้ เพราะนั้นกันพลาตัวนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบในตัวของ Astray Red Frame อยู่แล้วอ่ะอยากจะหาโมจีนมาเก็บไว้สะสม ก็ลองดูจากตัวนี้ดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนต่อก็คือพยายามอดทนแล้วก็ตั้งสมาธิกับมันหน่อยละกัน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เฮ้ยเคยต่อโมจีนอยู่แล้ว ผมมองว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ฝึกทักษะเพิ่มเข้าไปอีกก็แล้วกัน อ่ะโอเค อ่ะอันนี้คือทั้งหมดแล้วนะครับ ก่อนจากไปก็ลองมาแชร์กันหน่อยครับว่า Gundam Astray Red Frame ร่างไหนเพื่อนๆชอบกัน ไม่ว่าจะเป็นอย่างร่างของ Red Dragon Power Red หรืออย่าง Mars Jacket ตัวนี้ก็ได้ก็ลองมาแชร์กันได้ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด See First Facebook Fanpage นายกันพลาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ผมจะเอามาแชร์ให้เพื่อนได้ดูกันเป็นประจำ แล้วก็ฝากกด Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวต่อไปที่ผมจะเอามาแชร์และรีวิวให้เพื่อนเพื่อนได้ดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ